สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูใน สัปดาห์สุดท้ายนะคะของเดือนกรกฎาคมนะคะในส่วนของเรื่องพัฒนาการของอาณาจักรธนบุรีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพัฒนาการทางด้านสังคมนะคะของอาณาจักรธนบุรีนะคะซึ่งองค์ประกอบของ โครงสร้างของสังคม ในสมัย ธนบุรีเนี่ย แบ่งออกเป็น6ชนชั้นนะคะเขาเรียกว่าชนชั้นเนาะ ชนชั้นแรกก็คือชนชั้นที่อยู่สูงสุดก็คือชนชั้น พระมหากษัตริย์นะคะพระมหากษัตริย์ก็คือทรงเป็นประมุขดูแลอาณาจักร มีพระราชอำนาจสูงสุดมีสถานะเป็นสมมุติเทพก็คือเหมือนเป็นเทวดานะคะสามารถ ดูแลทุกสุขประชาชนสามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์หรือว่าทำอะไรสั่งการอะไรเกี่ยวกับประชาชนได้นะคะ ชนชั้นที่2คือชนชั้นพระภิกษุนะคะ ซึ่งชนชั้นเนี้ยก็ได้รับการเคารพนับถือจากทุกชนชั้นในสังคม ในสมัยธนบุรีนะคะรวมถึงก่อนหน้านี้ก็คืออยุธยานะคะเป็นบุคคลที่สืบทอดพระพุทธศาสนานะคะได้รับการยกย่องศรัทธาจากบุคคลทุกชนชั้นเนาะ ชนชั้นที่3ก็คือชนชั้นพระบรมวงศานุวงศ์ก็คือเป็นญาตินะคะเป็นลูกเป็นหลานของพระมหากษัตริย์เนาะเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเจ้านายเนาะมีศักดินาก็คือมีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะจะมีศักดินาแตกต่างกันออกไปตามฐานะเนาะ ตามระดับชั้น ชนชั้นที่4ก็คือชนชั้นขุนนางค่ะขุนนางก็คือชนชั้นที่รับราชการรับราชการแผ่นดินเนาะก็เหมือนกับถ้าเทียบกับตอนนี้ก็เป็นเหมือนครูเนาะเป็นข้าราชการเนาะ มีทั้งยศศักดินามีเงินเดือน มีตำแหน่งนะคะ ชนชั้นที่4ก็คือชนชั้นไพร่ นะคะเขาเรียกว่าไพร่ก็คือราษฎรที่ถูกเกณฑ์แรงงานมารับใช้ให้กับ ราชการเนาะ ทั้งในยามปกติก็มารับใช้หรือว่าในยามที่เกิดศึกสงครามก็มาเป็นรับใช้โดยการเป็นทหารนะคะ ไพร่เนี่ยต้องสังกัดมูลนายเนาะ ชนชั้นสุดท้ายคือชนชั้นที่อยู่ล่างสุด เขาเรียกว่าชนชั้นทาสนะคะชนชั้นต่ำสุดใน สังคมในสมัยธนบุรีเนาะ ไพร่ทาสเนี่ยไม่มีกรรมสิทธิ์ใดๆไม่มีกรรมสิทธิ์ใดๆในที่ดินหรือว่าชีวิตของตัวเองเลย มีสิทธิ์ในการใช้แรงงานอย่างเดียวนะคะต้องตกเป็นของของเจ้านายเป็นของของชนชั้นที่สูงกว่า นะคะอันนี้คือ ชนชั้นในสังคมสมัย ธนบุรีเนาะมาพูดถึง ในสังคมไทยสมัยโบราณเนาะความสำคัญเนี่ย แต่ละชนชั้นเนี่ย มีหน้าที่ความรับผิดชอบต่างกันเนาะ มูลนายไพร่ มูลนาย ในที่นี้ก็คือหมายถึงชนชั้นที่อยู่สูงก็คือพระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็ขุนนางเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามูลนายเนาะ แล้วก็สังคมไทยก็จะมีชนชั้นที่สองที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้ก็คือชนชั้นพระภิกษุ นะคะแล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็คือทาสนะคะ ในส่วนของพระภิกษุเนี่ยเขา ในสมัยธนบุรีเนี่ย คนที่อุปสมบทเป็นพระภิกษุเนี่ยก็คือเขาให้มีฐานะเป็นฐานะพิเศษนะคะเป็นที่เคารพของคนทุกชนชั้น เหมือนกับในสมัยอยุธยาเนาะ อีกเรื่องหนึ่งสมัยธนบุรีเนี่ยเป็นสังคมที่ ต้องเผชิญกับศึกสงครามเยอะแยะมากมายนะคะ ไพร่เนี่ย ต้องผลัดกันเข้าเวร ไป สู้รบ1 เดือน มาพัก1 เดือนเป็นเวลาติดต่อกันนานนะคะทำให้ไพร่หลวงเนี่ยเกิดความเดือดร้อนเนาะ ท้ายสุดแล้วเนี่ยด้วยความแข็งแกร่งแล้วก็กล้าหาญของพระมหากษัตริย์ ในสมัยธนบุรีก็คือพระเจ้าตากสินเนี่ยก็สามารถที่จะ รักษาเอกราชแล้วก็กอบกู้เอกราชสามารถให้สังคมไทยเนี่ยสังคมในสมัย ธนบุรีเนี่ยดำรงอยู่ได้เป็นปกติสุขเนี่ยไม่มีศึกสงครามเนี่ยตลอดระยะเวลา15 ปีนะคะ15 ปี อันนี้คือรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าตากสิน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อพระเจ้าตากสินเนี่ย ได้รับการยกย่องเป็นพระมหากษัตริย์ที่เก่งในด้านการสู้รบเขาจึงกำหนดให้วันที่ 28 ธันวานะคะเป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะคะทุกๆวันที่ 28 ทำไมถึงเป็นวันนี้ก็คือเป็นวันที่พระเจ้าตากสินเนี่ยกอบกู้เอกราชของชาติไทยเนี่ย จากพม่าก็คือไปสู้รบกับพม่าชนะ นะคะ ครูมีเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะคะ เมื่อกี้ชนชั้นทาสก็คือชนชั้นที่ ต่ำสุดใช่ไหมคะทาสคืออะไร ในสมัยนี้ทำไมไม่มีตอนนี้เขาเลิกทาสแล้วนะคะในสมัยรัชกาลที่5เนาะ ทาสเนี่ยหมายถึงบุคคลเสมือนนับว่าเป็นสิ่งของของผู้อื่น สิ่งของของมูลนายนะคะไม่มีอิสระในการดำรงชีวิตมีหน้าที่รับใช้ผู้อื่นโดยไม่ได้รับอะไรตอบแทนเลย นะคะ รับใช้โดยการทำอะไรใช้แรงงานอย่างเดียวเนาะไม่มีความรู้ไม่ได้รับการเรียนหนังสือ ใช้แรงงานอย่างเดียวปลูกผักกวาดบ้านถูบ้าน เลี้ยงสัตว์ นะคะอันนี้คือชนชั้นทาสรับใช้เจ้านายอย่างเดียวนะคะ ในส่วนของทาสเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ทำตามคำสั่งของเจ้านาย ไม่ทำตามคำสั่งของนายทาส ก็จะได้รับการลงโทษ การลงโทษก็คือไม่ใช่ดุด่าแค่ดุด่านะคะเฆี่ยนตี ทำทารุณเยอะแยะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทาสเนี่ย ในสมัยโบราณเนี่ย จึงเปรียบเสมือนเป็นสิ่งของ ของเจ้านายเนาะ พอเปลี่ยนมาเป็น ยุคกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่5จึงยกเลิก การเป็นทาสนะคะ ถ้าใครมีคำถาม ในส่วนของทาสนะคะว่าทาสมันมีกี่ประเภทคะทาสเนี่ยจะได้รับอิสระไหม ถ้าเกิดพ่อแม่เป็นทาสลูกเกิดมาจะเป็นทาสได้หรือเปล่า ในส่วนนี้โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ไว้คาบหน้า เดี๋ยวครูมีคำตอบให้ สำหรับวันนี้ ในวิชาประวัติศาสตร์ สำหรับนักเรียนชั้นม.2 มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ